โบเต็มคันครับคลิปหูดำพ่วงหางงามน้ำบ่อาบเครื่องดำนะครับโอ้พี่น้องเมื่อกี้ล่ะท้ายใหญ่ครับโค่นหางใหญ่นะครับ
ค่ะ
ลูกแฝดอยู่บ่แม่
บ่รู้คือกันเดะ ค่ะ
ห้าหมื่นห้าพันบาท
ค่ะ
ลำโตยาวอาดลาเลยครับขวัญอยู่หมองนั่งทับอ่าตะโหนกอยู่ตรงกลางขาหนาคลิปหูดำนะครับเนาะฉีดงามนมมีติงบ่แม่
บ่มีเลยค่ะ
อ่าคอค้ากระชับนะครับเนาะ
ตัวใดเบอร์มัน
พ่วงหางยาว <laughs> รุ่นเอาหาหมื่นหา
ค่ะ ห้าหมื่นห้าพันค่ะ
หาหมื่นหากรกฎาสิบเก้ากรกฎาสิงหากันยาตุลาสามเดือนครึ่ง
ค่ะ
สามเดือนครึ่งแล้วนะครับสี่หมื่น
เจ็ดพันบาทค่ะ
เจ็ดพันบาทราคาห้องงัวสาวน้อยนะครับแดงจนกำ
ค่ะ ต่อรองได้เบิดซุโตค่ะอยู่นี่
ขวัญอยู่หมองนางทับสวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดงซิตี้ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวนากลมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามๆครับฝูงใหญ่ฝูงใหญ่เลยนะแม่เนาะ
ค่ะ
หอดควายเพิ่นแม่นบ่ควาย
<chuckles> ค่ะ
ควายควายขายไหม
ควายก็ บ่ ควายบ่ทันได้ขายค่ะ
<laughs> ได้ขายนะครับเนาะ <laughs> ฝูงใหญ่ๆครับมื้อนี้พิ
มันยังตัวน้อยอยู่ควาย
อ่าพิกัดบ้านนาแต่ตำบลนาแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับอยู่กับแม่แหม่มสวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเทศกันเรียบร้อยแล้วเนาะราคาเนาะ
ค่ะ
<laughs> เปิดเช็คโตแม่มื้อนี้
สี่ตัวค่ะ
สี่โตสามแม่กับหนึ่งโคม
ค่ะ
สามแม่กับหนึ่งโคมครับสามแม่สามสี
ค่ะ
สามสีสามสไตล์สี่สไตล์กับแม่โคมครับพี่น้องโอ้สุดยอดอ่าก่อนสิไปเบิ่งงัวครับพี่น้องฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดงซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนให้คลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งงัวงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องเอาตัวแรกตัวไหนตัวนี้เนาะ
ค่ะ ตัวนี้
ตัวนี้จักบาทเนี่ยตัวนี้
ห้าสิบห้าค่ะ
ห้าหมื่นห้าพันบาท
ค่ะ
ท้องมันคืออ่างลางอยู่แท้
มันท้องใหญ่แล้วเดะค่ะ
ท้องจักเดือนล่ะ
หกเดือนกว่าแล้วค่ะ
ผสมยังไงครับ
ผสมโตค่ะบราห์มัน
ผสมบามัน
ค่ะ
บามันโต
ค่ะ
งัวนี่เป็นสีสีจำปาเนาะ
สี ค่ะ สีจำปา
สีจำปาตะวันล้างแดง
ค่ะ
จำปาล้างแดงครับพี่น้องนาขาวเอ้ย
<chuckles>
ให้ไล่ขอบตาไปเรียบร้อยครับนาขาวนะครับตะวันโบเต็มขันขึ้นกัน
ค่ะ ค่ะ
โบเต็มขันครับคลิปหูดำพ่วงหางงามน้ำบ่อาบเครื่องดำนะครับโอ้พี่น้องเมื่อกี้ล่ะท้ายใหญ่ครับโค่นหางใหญ่นะครับลูกแฝดอยู่บ่แม่
ค่ะ บ่รู้คือกันเดะ ค่ะ
<laughs> โอ้ท้องออกสองฟังเลยโอ้ง่วงหกเดือนก็ท้องคักท้องแน่ท้องใดนี่ท้องสอง
ค่ะ ท้องสองค่ะ
ท้องสองเนาะ
ค่ะ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นห้าพันค่ะ
ห้าหมื่นห้าพันบาทท้ายสูงเท่าใดเบิ่งเด้ออ่าความสูงของท้ายเพิ่นประมาณร้อย ร้อยเท่าใดเนาะเพิ่นพยืนทั้งเนิน
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบกว่าๆเนาะ
ค่ะร้อยสามสิบบวกค่ะ
ร้อยสามสิบกว่าๆได้ครับพี่น้อง ลำโตยาวอัดลาดเลยลูกนาซิโยฟังพี่ นะครับฉีดงามนมมิติงบ่แม่
บ่ค่ะ
บ่มีเนาะครับเนาะสีจำปาเป็นมนมน บามันเลยแหละพี่น้องหูใบบักมีเลยนะครับเนาะ
ค่ะ
ฟังนี่ก็คือจังมีลูกคือกันนี่พี่น้อง <laughs>
<laughs> นี่สิแฝดก็บ่จัก <laughs>
เป็น สิบแปดกับบ่จัก <laughs> ห้าหมื่นห้าพัน
มันท้องโซนแห้ง
ท้องโซน ออกสองฝั่งเลยเนาะ
ออกทั้งสองฝั่งเลย
อืมบ่าวจูนว่า หอยขั้นสิว่าขั้นสิว่ากินเก่งก็คือ คือสีทองไงเลยอ่ะนะ งัวเจ้าของเก่าเพิ่นว่าหกเดือนกว่าเกือบเกือบเจ็ดเดือนแต่บ้านท้องไงไงว่ามันงัวเก้าเดือนเนาะ
ค่ะ
ท้องไงออกสองฝั่งเลยเด้อพี่น้องเบิ่งติล่ะ
ว่ามันงัวใกล้สิออกแล้ว
เออเบิ่งติล่ะพี่น้องบ่าวจูน นี่ฝั่งนี้นะสิเป็นลูกเพิ่นฝั่งขวา แต่ว่าฝั่งซ้ายก็คือ <laughs> คือกันกับฝั่งขวา เฮ้
หรือสิลูกแฝดบ่จักดอกว่าจุน
อาจจะเป็นลูกแฝดพี่น้องเพราะว่ามันเป็นท้องโพนสองฝั่งเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
สองฝั่งนะครับโอ้ถ้าได้ลูกแฝดไปนี่มานเลยพวกพี่น้องพวกเอาไป ห้าหมื่นห้าพร้อม
ค่ะ
ห้าหมื่นห้าพันบาทราคาห้องนะครับเนาะนี่คือตัวที่หนึ่ง
ค่ะต่อรองได้
ต่อรองได้พร้อม
ค่ะ
ลูกนี่ลูกแม่ใดนี่
ตัวนี้ลูกแม่พุ่นค่ะ
ลูกแม่พุ่นนะครับเอาเอาแม่นี่ก่อนเนาะ
เอาแม่นี่ก่อนค่ะ
เอาแม่นี่ก่อนแม่นี่ยักบาทครับนี่
ห้าหมื่นห้าพันคือกันค่ะ
ห้าหมื่นห้าพันคือกัน
ค่ะ
อ้าวเข้มก็เก่านิดนึง เข้มก็เก่านิดนึงนะครับเนาะสูงเท่าใดเนี่ยบ่าวจูนเมืองกัน ร้อยสี่สิบได้บ่แม่ว่า
ได้อยู่ดอกค่ะร้อยสี่สิบอยู่ดอก
ถึงบ่
ถึงอยู่ดอกบาจุนเพราะว่า ห้าสิบห้าห้าสิบ
ร้อย
แม่ได้ร้อยห้าสิบ
อ่านาสิบร้อย ตีใส่ร้อยสี่สิบพี่น้องร้อยบ่ถึงกับเหลือหน่อยนะครับเนาะสำหรับแม่นี่นะครับแข้งขาใหญ่เป็นงัวสไตล์ไทยกลางเนาะแม่เนาะไทยกลางแข้งขาถือว่าไงครับพี่น้องมื้อนี้แดดดีดีบ่าวจูนมักคักแดดแน่นี่ถ่ายคลิป
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ลำโตยาวอาดลาเลยครับขวัญอยู่มองนั่งทับอ่าตะโหนกอยู่ตรงกลางขาหนาคลิปหูดำนะครับเนาะฉีดงามนมมีติงบ่แม่
บ่มีนะค่ะ
อ่าคอขากระชับนะครับเนาะ
ตัวใดบ่มัน
พ่วงหางยาว พ่วงหางยาวเกือบฮอดพื้นพ่วงหางไงพร้อมพี่น้องโอ้
จักเดือน
เครื่อง เครื่องดำนะครับ ผสมไปแล้ว
นี่ใบใบสมมันค่ะ
ฮะ
ใบสม
ใบสม
อิหยังของแพทย์อันเข้าเจ้า
ใบสมคือเป็นแนวนี้ ใบสมของปศุสัตว์บ่
ค่ะของพุทธสัตว์
ของปศุสัตว์เดี๋ยวบ่าวจูนเมืองกันเด้อพี่น้อง อ่าใบสมของปศุสัตว์แม่เพิ่นว่านะครับเนาะ อ่าผสมวันที่สิบเก้าเดือนกรกฎาคมปีหกสี่กำหนดคลอดยี่สิบห้าเมษายนปีหน้านะครับเนาะ
ค่ะ
อ่าน้ำเสือพอยังบ่ฮู้
โอ้โหค่ะอยู่นำ เขาเจ้าเฮ็ดใบมาให้แนวนั้นนะค่ะ
เออเฮ็ดใบมาเนี่ยนี่น่าสิเป็นน่าสิเป็นพ่อพันธุ์เลือดร้อยของปศุสัตว์
ค่ะ
อ่าบ่บ่แน่ใจว่าเป็นสายบราห์มันบ่น่าสิสายบราห์มันล่ะพี่น้อง เพิ่นคงบ่เอาไอ้ชาโลเล่มาใส่ดอกมั้งเนาะ
บ่ค่ะ บ่ใส่ดอก เพิ่นสิบราห์มันนั่นล่ะ
<laughs> อ่ามันมีแต่หมายเลขนำเสื้อนะครับพี่น้องแต่ว่าบ่มีบ่มีเขียนว่าพอใดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าโคเนื้อนะครับมีความเป็นไปได้นะครับรุ่นเอา <laughs> รุ่นเอาหาหมื่นหา
ค่ะ ห้าหมื่นห้าพันค่ะ
หาหมื่นหากรกฎาสิบเก้ากรกฎาสิงหากันยาตุลาสามเดือนครึ่ง
ค่ะ
สามเดือนครึ่งแล้วนะครับ ท่านเนี่ยท่านในประกันเนาะแม่เนาะ
บ่ค่ะบ่ได้ประกันบ่ได้ซาว
ท่านในประกันนะครับเนาะ อ่าท่านในเศร้าเบิงถือว่าใช้ได้ครับพี่น้องเลี่ยมโตดีครับขวัญอยู่หมองนั่งทับ โบเต็มขันขึ้นกันสำหรับแม่นี่นะครับห้าหมื่นห้าพันบาท
ค่ะ
สีสไตล์จำปาออกกลับไรเนาะ
ค่ะ
หลังเข้มแล้วก็ไหลลงไม่เลยก้มคูรูพี่น้องง้อแม่นี่กินเก่งสวงบ่บกเว้ย <laughs> สวงบ่มีบกเลยพี่น้องนี่คืออ่าแม่ที่สามเอาแม่ที่สอง
ค่ะ
เอาไปเบิ่งแม่ที่สามแม่ลูกเลยกันเดี๋ยวลูกเพิ่นหนีก่อนสิบ่ได้เบิ่ง แม่นี่จักบาทครับนี่
แม่นเจ็ดหมื่นบาทค่ะ
เจ็ดหมื่นบาทราคาห้อง
ค่ะ
ราคาห้องเจ็ดหมื่นบาทถ้วน
ต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองได้นะครับเนาะลูกบามัน แม่นบ่
ค่ะ บราห์มัน
แม่ผสมแล้วบ่
แม่บ่ทันได้ผสม
อ่าลูกยักเดือนแล้ว
ได้
ลูกประมาณห้าเดือนนะครับเนาะเจ็ดหมื่นบาทราคาห้องแม่นี่ท้ายสูงประมาณร้อยเกือบเกือบร้อยสี่สิบเนาะ
ค่ะ
ร้อยสี่สิบได้แหละพี่น้องร้อยสี่สิบได้เป็นงัวไทยกลางครับไทยกลางบ้านเฮาเลยอ่าคลิปหูดำแข้งขาหน้าขาดำนะครับโบเต็มขันคือกัน
ค่ะ
สำหรับแม่นี่นะครับลูกเพิ่นแดงจนกำน่าจะเป็นลูกพ่อบามันสายอ่าบามันคมตัวบ้านเฮาเนาะ
ค่ะ
อ่าแข้งขาถือว่าใส่ได้ได้พี่น้องงัวแม่นี่ลูกเพิ่นนี่โอ้เลี่ยมโตจัดจานเลยนะครับเนาะ งาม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  ฉีดงามนะครับเนาะขาแข้งขาเที่ยงทีรีเลยนะครับ อ่าทาท่าทั้งนี้ปุ๊บ ดำ
<chuckles>
<laughs> ยังสีแดงไปหนาได้พี่น้องเพราะว่าเส้นหลังเพิ่นดำเนาะ
แดงแล้วค่ะเออ
อ่าโค่นหางใหญ่
เส้นหลังมันแดง
เอ่อเส้นหลังเพิ่นออกออกดำเลย
ค่ะ มันสีแดง
นะครับ เป็นเป็นสีแดงไปหนา
ค่ะ
แดงไปหนาอีกไกลพี่น้องท่านในเฮ็ดเขา
บ่ค่ะ บ่ได้เฮ็ด
เจ็ดหมื่นบาทลูกแรกลูกสองเนี่ย
ลูกแรกค่ะ
ลูกลูกแรกเนาะ
ค่ะ
ลูกแรกนะครับเจ็ดหมื่นบาทอ่าราคาที่แม่ห้องนี่คืออ่าร่วมทรงพื้นที่ประมาณห้าสิบโลนี่เนาะใกล้เคียงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าใกล้ๆกะ ต่อรองราคากันเอาแล้วก็
ค่ะ
ซอยค่าส่งกันเอา
จ้ะ
ทึ่งเจ้าของงัวทึ่งผู้ซื้อทึ่งผู้ขายนะครับเนาะ
ค่ะ
อ่าลูกสาวเพิ่นนี่สูงประมาณหนึ่งเมตร เมตรยี่สิบ ถึงบ่แม่ว่า น่าสิได้อยู่เนาะ
ก็สิประมาณนั้นล่ะค่ะ
ประมาณนั้นเนาะ
ค่ะ
ประมาณเมตรนิดๆพี่น้องเมตรยี่สิบล่ะน่าสิได้บ่าวจูนว่าอ๋อเบิ่งหน้านี่ว่าเป็นหน้า เค เอฟ เลย <laughs> เลือดสูงเด้อพี่น้องแม่อันลูกสาวเพิ่นนะครับ
ค่ะ
เป็นบราห์มันเลือดสูงอยู่นะครับโอ้โบเต็มขันคือกันสำหรับสาวน้อยนี่
จ้ะ
เจ็ดหมื่น บาทราคาห้อง
ค่ะ
อ่ะมาเบิ่งแม่นอนพี่บานนี่นอนแล้วเด้พี่น้อง <laughs> ลูกแน่ลูก ลูกแน่ลูกแน่
ลุกขึ้น ลุกขึ้น
อ่าลูกแล้ว สาวน้อยนี่เปิดจักบาทครับนี่
สี่หมื่นเจ็ดค่ะ
สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทมีใบผสมพร้อม
นี่ค่ะใบ
มีใบผสมนะครับผสมพอ ที เค ศูนย์ศูนย์เจ็ดอ้าวใบเฮียมือ
<chuckles>
โอ้ยใบให้มือบ่าวจูนนะครับเนาะอ่าผสมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบมิถุนาโอ้บ่แมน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 บ่ <laughs> สิบเก้า สิบเก้าสิงหาผสมสิบเก้าสิงหาเนาะ
ค่ะ
กำหนดคลอดพฤษภาปีหน้าเท่าไหร่กันราคาสี่หมื่น
สี่หมื่นเจ็ดค่ะ
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทท้ายสูงประมาณร้อยร้อย
มันสิสี่ได้บ่ค่ะ สี่สิบ
เกือบเกือบร้อยสี่สิบเนาะ
ค่ะ
น้อยๆเป็นตะฮักเป็นตะฮักพี่น้องงัวอยู่นี่นะครับเนาะมีใบนะครับเอาหลอดเสียไปใช้แม่
หลอดมันเสียแต่เพิ่นเอามาพุ่นค่ะ มันบ่
โอ้
มันบ่เห็น
เฮียใส่ใส่ติ
ค่ะ
เฮียเสียใส่โบหูนะครับเนาะอ่าใส่ได้พี่น้องเรียมโตถือว่าใส่ได้นะครับแล้วก็อ่าเป็นบราห์มันลูกผสมที่บ่บ่ใหญ่เฟรมน้อยนะครับเพิ่นถือว่าเป็นงัวเฟรมน้อยพี่น้อง
ค่ะ
สี่หมื่น
เจ็ดพันบาทค่ะ
เจ็ดพันบาทราคาห้องงัวสาวน้อยนะครับแดงจนกำ
ค่ะ ต่อรองได้เบิดซุโตค่ะอยู่นี่
ขวัญอยู่หมองนางทับแมนบ่แมนนะครับสองขวัญบ่ไม่สองขวัญบ่หรือขวัญเดียว
ขวดเดียวค่ะ
ขวัญเดียวนั่งทับแต่ว่านั่งทับข้างหน้าพี่น้อง <laughs> ไม่ได้นั่งทับตรงกันทับพอดีนะครับอ่าขาขาวนะครับฉีดขาวคิมหูดำนะครับพวงหางยาวโอ้พวงหางยาวอีหลีเลยพี่น้องโค่นหางใหญ่นะครับเครื่องดำนมมีติงบ่นี่
บ่ค่ะ
บ่มีนะครับเนาะ
ค่ะ
สี่หมื่น
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทค่ะ
เจ็ดพันบาทราคาห้องนะครับ
ค่ะ ต่อรองได้
ต่อรองได้นี่คือทั้งหมดสี่สาวที่แม่แหม่มเปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งมือนี่นะครับราคาเบาๆนะครับ
ค่ะ จ้ะ
อ่าบันที่นี่ถ้าพี่น้องอยากโทรมาหาแม่แหม่มเพื่อต่อรองราคาหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทรมาเบอร์ใดครับนี่
ศูนย์เก้าสองสอง เก้าสองห้า เก้าศูนย์สาม
ครับแม่แหม่มนะครับเนาะพิกัด
เบอร์โทรแม่แหม่มค่ะโทรมาได้
เบอร์โทรแม่แหม่มนะครับอ่าพิกัดบ้านหน้าแต่ตำบลหน้าแต่
โทรมาต่อรองกันได้ค่ะ
ครับโทรมาเด้อจ้าโทรมาเด้อจ้าน้องของแม่บา
โทรมาเด้อจ้าของแม่แหม่ม เบอร์นี้เด้อจ้าของแม่แหม่ม
เออเบอร์นี้เด้อจ้าแม่แหม่มอันโทรมาเด้อจ้าน่ะของแม่บา <laughs> บอกพี่บอกน้องโทรมาหานะครับนะโอ้สุดยอดสุดยอดนะครับพิกัดบ้านนาแต่ตำบลนาแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญมื้อนี้แม่แหม่มเปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งทั้งหมดสี่ชุดนะครับชุดนี้อ่าตัวนี้สาวอ่าตอนนี้ผสม ที เค ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดพ่อเจมบอลไว้อ่าจักเดือนที่ว่างหันอ่าสิงหากันยาตุลาสามเดือนสองเดือนกว่าๆสามเดือนนะครับเนาะ
ค่ะ
อ่าประมาณสองเดือนครึ่งนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทราคาห้องเนาะ
ค่ะ
สี่หมื่นก็คือหายใจแห้ง
<chuckles>
<laughs> อ่าส่วนแม่ลูกคู่นี้ครับ เจ็ดหมื่น บาทราคาห้องนะครับอ่าแม่เพิ่นถ่ายสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเนาะส่วนลูกประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบลูกแดงจนกำครับเป็นบราห์มันลูกผสม
ค่ะ ค่ะ
ลูกแรก ลูกแรก
ลูกแรกค่ะ
ลูกแรก
ค่ะ
นะครับตอนนี้ท้องว่าง
ค่ะ
ตอนนี้ท้องว่างนะครับ เจ็ดหมื่น บาทราคาห้อง
ค่ะ
อ่างวดสองตัวกับตัวละ สามหมื่นห้าพันละพี่น้อง
จ้ะ
ตีง่ายๆโลด <laughs> แม่สี่หมื่นลูกก็สิสามหมื่นนะครับเออเป็นปกติส่วนแม่นี่ห้าหมื่นห้าพันบาทสีสไตล์อ่าสีจำปากาบไรนะแม่เนาะ
ค่ะ จ้ะ
อ่า ผสมไปแล้ว
ค่ะ
ผสมไปแล้วตั้งแต่สิบเก้ากรกฎาคมแม่นบ่ฮะใบสีชมพูบางหัน เป็นผสมโดยปศุสัตว์นะครับ
แม่นค่ะ ค่ะ
เป็นอ่าบ่แน่ใจว่าเป็นคุณหมอหรือว่าเป็นสัตวบาลหรือว่าเป็นอาสานะครับแต่ว่า
ค่ะ
ของหน่วยงานปศุสัตว์เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
อ่าห้าหมื่นห้าพันบาท
ค่ะ
ท้ายสูงร้อยสี่สิบได้คือกันนะครับแล้วก็แม่นี่ที่บ่าวจูน
จ้ะ
ตีว่า ตีตีว่าเป็นเบื้องที่พี่น้องทองเพิ่นตีว่าเป็นลูกแฝด
ค่ะ
<laughs> ห้าหมื่นห้าพันบาทคือกัน
ค่ะ
ท้ายสูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกลบนะแม่เนาะ
จ้ะ
ร้อยสามสิบห้าบวกลบโอ้สุดยอดห้าหมื่นห้าพี่น้องลูกสอง
ค่ะ ลูกสองในท้องค่ะ
ลูกสองในท้องนะครับออกโอ้ไทยกลางกินเก่งพี่น้องสีสไตล์จำจำปากาบไรคือกัน
ค่ะ
นะครับสำหรับแม่นี่โอ้นี่คือทั้งหมดที่แม่แมมเปิดให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับกลางแดดเปรี้ยงเลยมื้อนี้ดีใจแห้งมีแดดหลังจากที่บ่ได้แดดมาหลายปีนะ <laughs> มาหลายมื้อนะแม่เนาะ
ค่ะ
สามสี่สัปดาห์บ่ได้แดดจักเถื่อนะครับมื้อนี้ได้ตากแดดกันแล้วนะครับเนาะ
มีแต่ครึ้ม
<laughs> มีแต่ขึมนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวจูนต้องขอบคุณแม่แมมเป็นอย่างสูงครับที่ให้บ่าวจูนพาพี่พาน้องมาเบิ่งง่วงงามๆน้ำมื้อนี้ครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูเลเดอร์ by ฮงซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนให้คลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งง่วงงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ